ครับสวัสดีครับ หาช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมพาพี่น้องมาดูการเพาะกล้า ในถุงปุ๋ยนะครับในเศษถุงปุ๋ย นะครับพี่น้อง ดีผมเพาะกล้าไว้ สองรูปแบบนะครับ ไอ้รูปแบบที่หนึ่ง ผมเพาะต้นๆนะครับ ก็การเพาะกล้าใน ผ้าเขียวนะครับ แต่แปลงนี้นะครับผมเพาะกล้าในถุงปุ๋ยนะครับนี่พี่น้องดูได้นะครับ เศษถุงปุ๋ย อาวิธีการผมก็มา เอาถุงปุ๋ยมาปูนะครับพี่น้องมาปูเสร็จผมก็เอา แกลบเผานะครับมาโรย แล้วก็เอาเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับเป็นพันธุ์ข้าวกขเจ็ดสิบเก้านะครับ มาโรยบนแกลบนี้แหละครับ แล้วก็ ทับด้วยแกลบเผาผสมปุ๋ย นะครับนิดหนึ่ง อันนี้ลักษณะ ยังขาวๆอยู่นะครับเนื่องจากว่า เขายังไม่ทันถูกแดดเต็มที่นะครับเนื่องจากว่าผมเพิ่งเอาฟางออกนะครับ เอาฟางออกได้แค่หนึ่งวันนะครับพี่น้องดูได้นะครับ ขั้นตอนง่ายๆตามที่ผมได้เสนอไปแล้วนะครับพี่น้อง แล้วก็เอาแกลบผสมปุ๋ยมาโรยทับ ให้หนาประมาณหนึ่งท่อแป๊บนะครับนี่ผมใส่ท่อแป๊บขั้นเป็นแปลงนะครับหนึ่งท่อแป๊บขนาดสี่หุน นะครับแล้วก็เอาไม้เขี่ยเขี่ย หลังจากนั้นผมก็ใช้ฟางมากลบ ให้เขา อบอ้าวนิดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้งอกเร็วนะครับ ก็ประมาณสามวันนะครับสามวันก็ดึงออกได้พี่น้องก็ดูต้นกล้านะครับ นี่แหละครับการใช้ วิธีการนะครับทำนาแปลงขนาดหนึ่งไร่สองไร่ นะครับ หากว่าที่นาเรายังไม่พร้อมที่จะปักดำ ก็ใช้วิธีการนี้แหละครับพี่น้องครับ สะดวกง่าย ย้ายเร็วถอนก็เร็ว นะครับต้นกล้าไม่มีช้ำ เพราะว่าที่นา เอาเมล็ดไปหยอดก็ไม่ได้นะครับยังมีน้ำอยู่ผมก็เลยใช้วิธีการนี้นะครับ เดี๋ยวประมาณ อีกห้าหกวันก็คงจะได้ดำนะครับประมาณเสาร์อาทิตย์หน้านะครับ สวยมากนะครับ เดี๋ยวเขาจะสังเคราะห์แสง กล้าก็จะเขียวนะครับพี่น้องแต่ตอนนี้ก็ดึง เศษวัสดุคลุมออก ได้แค่หนึ่งวัน นะครับ เดี๋ยวพี่น้องไปดูนะครับ อีกแปลงหนึ่งที่ผมเพาะเอาไว้โดยใช้ผ้าเขียวนะครับ ไปดูด้วยกันนะครับ นี่แหละครับ แถวนี้เขาเรียกผ้าเขียวนะครับมันก็เลยชินกับปากแต่ที่อื่นเขาก็เรียก เป็น ผ้าสีฟ้า ก็แล้วแต่ท้องที่นะครับ ก็เลยชินในการเรียกผ้าเขียวนะครับก็มี แฟนคลับเขาท่วงติ่งมาไม่เห็นผ้าเป็นสีเขียวเลยนะครับเขาว่าอย่างนี้ นะครับ ก็พี่น้องดูได้นะครับอันนี้สวยมาก นะครับ ก็สูงได้ประมาณ สิบเซนติเมตรแล้วนะครับนี่ ก็พันธุ์เดียวกันนะครับ ผมลองใช้ทำนาปรังดูนะครับพี่น้อง ปีนี้แหละครับผมจะใช้วิธีการดำทุกปีผมจะหว่านนะครับ ก็ปีนี้ใช้วิธีการดำคอยดูว่ามันจะได้ผลมากน้อยแค่ไหน ดำห่างๆนะครับประมาณ สี่สิบเซนติเมตร นะครับต่อหนึ่งแถวนะครับ ก็ให้พี่น้องคอยติดตามดูนะครับ ก็ตาม สมาชิกเขามาดูที่สวนนะครับเขาก็แนะนำว่าให้ใช้พันธุ์กขเจ็ดสิบเก้า เป็นพันธุ์ข้าวที่ให้ผลผลิตสูงและก็มีความอดทน ใช้ทำได้ทั้งนาปีและนาปรังนะครับ ผมก็เลย สั่งมานะครับสั่งทางเน็ตนะครับพี่น้อง สิบสองกิโล นะครับ เจ็ดร้อยบาท นี่แหละครับพันธุ์ข้าว ที่ผมสั่งมานะครับ ผมใช้แค่นิดเดียวนะครับในรังยังเหลือเยอะนะครับ ไม่เปลืองนะครับใช้แบบนี้ ใช้หว่านและเอาไปดำนะครับไม่เปลืองอันนี้ผมใช้ประมาณสองกิโลนะครับแปลงนี้ ส่วนแปลงเล็กเล็กโน้นก็ประมาณหนึ่งกิโล ก็ใช้ไปประมาณสามกิโลนะครับ อันนี้ก็เหลือนะครับพี่น้อง นี่เหลือเยอะก็พี่น้อง เอฟ ซี ทางเพชรบูรณ์แนะนำให้ใช้ข้าวเหนียวบ้างอะไรบ้าง แต่พอดีผมใช้ตัวนี้แล้วนะครับ คือผมจะทำไม่ให้ดินว่างเลยนะครับ ก็จากช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ มีเรื่องราวดีๆนะครับ เกี่ยวกับการเกษตร นะครับ เกษตรอินทรีย์นะครับ ก็จะนำเสนอให้พี่น้องได้ ดูได้เรียนรู้ด้วยกันนะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนละครับ สวัสดีครับ